ผมบอกได้เลยนะ คนส่วนใหญ่ทำธุรกิจผิดทาง กล้าพูดคำนี้เลยพูดอีกทีหนึ่งคนส่วนใหญ่ทำธุรกิจผิดทาง เมื่อไหร่นะที่คุณไม่ไปเล่นเกมตัดราคาเล่นเกมกลุ่มล่างนะ คุณไปผิดทางแล้ว 95% ของคุณ ธุรกิจส่วนใหญ่ทำไม่รุ่งเพราะแบบนั้น แต่ผมต้องการให้คุณเนี่ยไปอยู่ธุรกิจข้างบนไปหาลูกค้าที่ไม่แคร์เรื่องราคา เวลาคุณเนี่ยไปเล่นกับการตัดราคา คุณจะต้องตัดราคาให้ถูกกว่า แข่งเรื่องราคาคุณไม่มีทางแข่งเรื่องเจ้าใหญ่ได้ เขาจะลดต้นทุนของเขา บีบคุณออกจากตลาดให้หมด ยังไงก็ไม่มีทางรุ่งถ้าแข่งเรื่องราคา แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเจ้าใหญ่เขาทำไม่ได้ เขาไม่มี mindset เขาไม่รู้เกมนี้ แล้วเราชนะคือจับตลาดกลุ่มบนเท่านั้น ขายให้มหาเศรษฐีเท่านั้น นั่นคือทางรอดของคุณ แล้วมันเป็นการการันตีทุกเศรษฐกิจโควิดกูไม่แคร์ทั้งนั้นนายลุงมาเล่าประสบการณ์เรียนคอร์สเนี้ย
เราจะมีความเชื่อว่าเฮ้ยมึงต้องแข่งกันเรื่องราคามึงใครกดราคาได้ต่ำกว่ากันชนะคู่แข่ง
เออ
วงการธุรกิจนะคุณครูบอกเลยว่าคุณแม่งต้องหนีจากน่านน้ำนั้นคนทำธุรกิจมานานคุณจะเข้าใจคุณอยากจะเดินออกมาแต่คุณไม่รู้ว่าแล้วคุณจะเริ่มต้นไปตรงไหนเข้าใจยัง
ใช่ ใช่
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนั้นแต่พอคุณเข้ามาแล้วมาเรียน Marketing to the Super Rich ที่ครูรุ้งเรียนอาจารย์ไม่ได้สอนนะว่าเธอจะต้องไปแบบว่าหลอกล่อเศรษฐียังไงไม่ใช่เลย
อืม
เศรษฐีเขาไม่ต้องการการหลอกล่ออะไรเพียงแต่คุณต้องเข้าถึงความต้องการที่แท้จริงของเขา
ใช่
ดังนั้นเขาพร้อมที่จะหยิบเงินเท่าไหร่ก็ได้จ่ายคุณถ้าคุณเก็ตความต้องการที่แท้จริงของลูกค้ากลุ่มบนแล้วลูกค้ากลุ่มบนเป็นกลุ่มที่ไม่หือไม่อือไม่ต่อราคาเพราะเขาไม่ชอบซื้อสินค้าราคาต่ำๆไม่ชอบ่
อืม ใช่ใช่ ใช่ ใช
ซื้อบริการราคาถูกๆและคนกลุ่มนี้เขามีความเชื่อว่าราคาสูงเท่าไหร่เขายิ่งได้รับการบริการที่ดีที่สุดได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด
อืม ถูกต้อง ใช่
ดังนั้นเขาจึงไม่มีปัญหากับการควักเงินจ่ายคุณค่ะ
อืม อืม
และคุณจะเข้าถึงตลาดกลุ่มนี้ได้ยังไงคุณต้อง get mindset คุณต้องรู้วิธีคิดของเศรษฐีคำว่าหัวขบวนมันมีจริง
จริง Marketing to Super Rich การตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐีจับตลาดกลุ่มบนเท่านั้นคุณจะต้องโฟกัสแล้วเปลี่ยนตัวเองผมบอกได้เลยอันเนี้ยสบายตลอดชีวิตคุณจะต้องได้ฐานลูกค้าที่ ไม่เซนซิทีฟเรื่องราคากูจะซื้อราคาเนี้ยกูชอบแบบนี้กูซื้อเลยกูเอาราคาเนี้ยในคอร์สจะมีกลยุทธ์17 อย่างที่จะทำให้คุณเนี่ยขายของให้คนกลุ่มนั้นได้ขายอะไรที่คุณต้องการขายราคาที่มันแบบให้ถึงตลาดคนกลุ่มนั้นให้ได้ มันมีกลยุทธ์ทั้งนั้นนี่แหละมันมีวิธีการนี่ผมจะสอนคุณให้หมดเลยว่า2 วันเต็มนะมันจะเป็นอะไรที่คุณจะขอบคุณผมทั้งชีวิตเพราะคุณจะเปลี่ยนโลกของคุณเลยคุณจะไปได้โลกใหม่เกมเรื่องลดราคาไม่ใช่เกมคนบุคคลไปเล่นกัน เกมแบบเราที่จะรวยได้คือต้องจับตลาดกลุ่มบนคนรวยเท่านั้นขออวยพรทุกคนนะครับปีใหม่นี้เกิดใหม่กันทุกคน แล้วก็ตัดสินใจเป็นหัวราชสีห์ตัดสินใจที่ฉันจะพังงาด เท่านั้น